วาเลนไทน์สุดหวาน อั้มพัชราภาหอมฟอดใหญ่ หลังถูกไฮโซพกอ้อนหนักมาก พร้อมแซว หอมปีละหน ถึงแม้จะลงรูปหรือคลิปที่เติมความหวานให้แก่กันและกันบ้าง สำหรับคู่รักซุปตารุ่นใหญ่ อั้มพัชราภา กับไฮโซหนุ่มพกประธานวง แต่ก็ไม่มีครั้งไหนที่ทำเอาแฟนๆฟินจิกหมอนได้เท่าครั้งนี้เลยจริงๆ ล่าสุดไฮโซพกได้เผยภาพมุมสวีทที่อ้อนแฟนสาวหนักมาก ด้วยการอยากให้อีกฝ่ายหอมแก้มให้ชื่นใจในวันวาเลนไทน์ โดยทางด้านอั้มพัชราภาก็เลยจัดให้ฟอดใหญ่ ด้วยการหอมแก้มออกสื่อ ซึ่งทำเอาไฮโซพกเอง ถึงกับออกปากบอกเองเลยว่าหอมปีละหน หวานจนน้ำตาลยังต้องขอสยบขนาดนี้ หลายคนลุ้นอยากจะเห็นคู่ของอั้มกับไฮโซพกมีข่าวดีเร็วๆเหลือเกิน เพราะเป็นอีกคู่ที่ลงตัวและน่ารักสุดๆ
ว่าซื้อเขามาซื้อมาให้พกเหรอ
ค่ะ
แล้วคืออะไรอ่ะสั่งให้แล้วให้พกฝากพกไปเอา
เดี๋ยวมันไม่ทันวันนี้คนเขาสั่งดอกไม้กันเยอะ
ฮะ งงมากเลยอ่ะแอบสั่งให้
ในเมื่อ ในเมื่อร้านเดียวกันแล้วก็เอามามาเลยทีเดียวสิ
ตอนพกไปรับเขาบอกว่าอ๋อคุณอ้ำฝากคุณอ้ำฝากอีกช่อได้ไหมคะให้เอาไปด้วยงงอะของใคร
น่ารักไหมคะ
ได้ค่ะน่ารักค่ะ
ส่วนของเขาเป็นอันนี้
อืม
หนักมากเลย
อ๋อ โอเค
ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะฝากจ่ายเลยได้ปะ
ได้ สรุปนี้พกซื้อให้ตัวเองฮะ
กลัวพกไม่มีดอกไม้อ่ะ
โอ้โอเคโอเค
ครับ
ค่ะ
ให้อ้วนนะ
โอเคโอเค อะไรนั่นมันเหม็นไม่ใช่หอม หอมหน่อยหอมหน่อย อืมปีละหนเนาะ อืม
ทำไมทำไมของอ้ำไม่ขึ้นน่ะ
เออ ทำไมตาเป็นงั้นอ่ะทำไมหนวดหายด้วยอ่ะ
ไม่เคย
อัพอะไรอ่ะไม่เอา
ในก็ในใน story อะ
เออ
ตลก
หนวดหายอ่ะ
สวยจังเลยอ่ะเธอ
เออสวยสู้เขาไม่ได้ดูตาเขาดิ
เธอทำไมหัวฉันเถิกขนาดนั้นล่ะ